สวัสดีครับทุกท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ Happy Wheel episode สอง ซึ่งรอบนี้ก็จะมี Facecam นะครับ ซึ่งก็ผมนะ่ะเห็นว่ากล้องแม่งตั้งอยู่เฉยๆไม่รู้จะเอาไปทำหาอะไรดี ผมก็เลยเนี่ยเอามาถ่ายเล่นแล้วกันนะครับ เพิ่มความแปลกใหม่นิดนึง อ่ะ เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ Happy Wheel Future Happy Wheel Future นะครับ Welcome Fuck กูลืมเปิดเสียงเลยนี่เอามาทำนะครับ แม่งลืมเปิดเสียงใช่เลย อะไรวะ โอเคมาครับ แหมเสียเวลาท่านผู้ชมจริงๆ ขอประทานอภัย ว้าว มีอะไรวะเนี่ย Spike Drop เอ้ยอ๋อ นี่มันรวมพวกด่าน Happy Wheel นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาลูกกูไปละ Epic Jump ชิตเชี่ยอะไรวะ เฮ้ย ไปครับ เฮ้ย เอาแล้วไง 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 เฮ้ย เฮ้ย ขากูลอยได้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแม่งไม่ต้องใช้ขาเลยเหรอวะ มหัศจรรย์ มหัศจรรย์เหี้ยๆเลย ต้องเชิญคุณริวจิตสัมผัสนะครับ เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ เออมันไม่ต้องใช้ขาแล้วเว้ย เฮ้ย มหัศจรรย์เหี้ยๆอ๋อเจ็ดปี Happy Wheel อันนี้มันก็เป็นการ มันเหมือนด่านที่ล้อเลียนพวกด่านต่างๆนะครับ อืม โอเคครับ โอเค ต่อไป อะไร ด่านนี้แล้วกันนะครับ เรนน้องเรนเนซองแฟร์อ้าวไอเด็กกระโปก ให้พี่ช่วยไหม ให้พี่ช่วยไหมเด็กกระโปก แย่ถ้าจะเจ็บ เอาเอาโอ้ยแม่งรังแกเด็กว่ะเอาเฮ้ยลุง ลุงขวางทางผมทำไม โอ้โห headshot ลุงแม่งโอ้โหสมองลุงอ่ะเนี่ยโอ้ไม่ เละมากเลยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะโอ้แม่งไปพังงานเขาเลยไอ้เหี้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพังงานเขาไปเรื่อยนะโอ้กินโยตินเขากำลังถ่ายอยู่ดีเอาเอาเอาเกิดเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยแม่งหลุดได้ด้วยเหรอวะ <laughs> เออผมชักงงแล้วเฮ้ยอะไรวะอยู่ดีหลุดเฉยเลยเฮ้ยอยู่ดีมันหลุดจากสกูตเตอร์ได้ด้วยเนี่ยเพิ่งรู้เอาใหม่นะครับ ยู โอ้ โอ้ เอาลุง โอ้ลุง โอ้ย ยังไง ก็ต้องทับหัวลุงจนได้ผมขอโทษจริงๆ เอาเฮ้ยโอ้โหดูหัวมัน เจ๊กินโยตินโอ้ย โอ้ยขาโอ้รองเท้ากู ทำไมรองเท้ากูแม่งต้องหลุดก่อนทุกทีเลยวะเหี้ย เอ้ย เอ้าทำไมตรงนี้มันต้องติดเลยวะไม่เข้าใจ เอาไหมโอ้ย ชักเซ็งแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เอาล้อเข้าไปติดอีกโอ้ยตาย เจริญแล้วคุณ เอาเฮ้ยเฮ้ยแสดงแสดงกายกรรม เออ ตาย ไอ้ด่านนี้มันมันยากอย่างวะ มันบั๊กอ่ะโอ้ ถ้าโดดแรงเกินเกินไปนะครับ แม่งบั๊กเลยครับเนี่ย เฮ้ยโอ้ห้ามกระโดดตรงนี้ กระโดดแล้วล้อมันจะไปติดนะครับมันมันมันกริกอย่างหนึ่ง ต้องระวังกันหน่อยเฮ้ยนั่นกูก็กระโดดจนได้ คนมันเคยชินนะครับ เฮ้ย ให้กูออกโอ้ หลุดเลยล้อ วู้ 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 โอ้ย อะไรวะเนี่ยด่านนี้ เออแปลกเว้ย อ่าผ่านแล้วเอาเด็กกระโปก เอาลุง ไงครับลุง โอ้โอ้โอ้รอบนี้ไม่เหยียบหัวลุงละ อ๋อเละ กินโยตินอีกอ่าแม่ง เฮ้ยรอบนี้ผมต้องผ่านแล้วเหยียบ ผ่านแล้วโว้ยอะไรมึง อะไรมึงเนี่ย โอ้โอ้ อย่าขวางทางโว้ย ไม่ทำอะไร โอ้ ดีนะไม่ทับหัวนี่ เฮ้ยมึงช่วยถีบกูเอาไว้นี่เออ เฮ้ยมึงถีบกูดิ อู้ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เครื่องยิงแตงโม เอ้ย ขามันจะขาดก็ขาดง่ายๆเลยเว้ย เอ้ามือกูขาดเอง เอ้าเฮียแล้วไปหมดเลย เฮีย โอ้ โอ้กูยังขยับได้อยู่ อ่าโอเค ทำไมมันไม่ผ่านสักทีครับเนี่ย แต่ว่านะ เอาเด็กกระโปง โอ้ยกูผ่านแล้วโว้ยเอาเฮียโดดแค่นี้ขาหัก ขาหักโคตรง่ายเลย โอ้เย้โอ้โอ้เฮียอะไรวะ คนแค่นี้ขาหักเอา ไม่มีขามันก็ยังเล่นต่อครับ เอาลากขาเลยเอากูลากขาไปแล้ว ขาแม่งลากติดหมดเลย <laughs> โหดว่ะเอ้า ออกมาแล้วขาผมเอาละ เหลือแค่นี้โอ้โหแม่งโคตรหลอนเลยวะ มันยังจะอุตส่าห์อีกนะนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เป็นทาซานหน่อยมั้ง โอ้ยในที่สุดกูว่ามาถึงตรงนี้ มันช่างยากลำบาก อย่าอย่าอย่าโอเคผ่านผ่าน ขอร้องผ่านครับขอร้อง เฮ้ยอะไรวะ อ๋อมีให้ลงมีให้ลง อ่าเนี่ยกูไม่มีขาแล้วเอามึงช่วยกูหน่อยแล้วกัน ฮิวกับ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 โอ้ เย้ ผ่านแล้วเว้ย ตัวแม่งเข้าไปติดในม้าอะไรเงี้ย โอเคครับด่านนี้มันก็สนุกดีนะครับ อ่ะด่านต่อไปแล้วกันนะครับ โอ้ยด่านเฮียนี่อีกแล้ว <laughs> ไอ้ด่านนี้เคยเล่นให้ดูแล้วนะครับข้ามแล้วกัน โปเกมอนเหรอ มาล้างแค้นโปเกมอนนี่บอกว่าวะ สติงสติง เอาไอ้เนี่ยสกูตเตอร์เนี่ย เฮ้ย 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 อะไรวะ เอาใหม่ครับเอาใหม่ เอ้ย ฮะ ทำไมทางมันขึ้นมาทีหลังวะ อ้าวเหี้ย อ๋อเฮ้ยมันต้องรอเปล่าวะเดี๋ยว ต้องต้องช้าๆเปล่า เอาทางขึ้นดิวะไอ้ห่าเฮ้ยอะไรวะ โอ้ เยี่ยมเลยอ่าลงลง โอ้โห กระจกแข็งขนาดนี้นะ โอ้ย ตกใจ <laughs> แม่ง You love me? No. No. No.
What ฮะ โอเคครับผมยืนตรงเนี้ยตาม ผมตามคุณอะ ไม่งั้นผมไม่รอดอะ อ้าวอ๋อ ไป แล้วมันจะชี้ตรงนั้นทำเหี้ยอะไรวะ ฮะ อ้าว อะไรหรือวะ อ๋อ มาด่านนี้มันอาร์ตเดย์จริงๆเยี่ยมอ้าว What the fuck ฮะ เออ โอ้ Freedom เย่โอ้ด่านนี้เยี่ยม ยกนิ้วให้ โอเคด่านต่อไป ด่านอะไรดี Not Pole Rush ฮะด่านลุงซันต้า โอ้โอ้โอ้ซาต้าเฮียอะไรวะซาเดชิบหาย ซานต้าแม่งโหดวะ แม่งแบบ ลบภาพ ลบภาพแบบที่เด็กจินตนาการไปหมดเลยเฮียเอ้ย จะลงไปไหนวะเนี่ย เอา เอาแล้วไงกู อ้าวหลุด แม่งแบบอะไรวะซานต้าแม่งใช้งานแรงงานคนแทนเฮ้ยโหดชิบหาย เอ้ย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 อ่ะ ลุงลุงขึ้นลุง โอ้ยลุงยกล้อเลยลุง ทำไมมันไม่บินวะอ้าวชิบหายกด อ๋อมันต้องกดค้างผมกดเพจเดี๋ยวเอาใหม่ครับรู้แล้วครับ มามา ไอหมีนี่มันพูดอะไรวะเนี่ย โอ้ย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  อ้าวเหี้ย โอ้โหแขนลุงโอ้โห โอ้โห อะไรวะ ผมผมรู้แล้วผมรู้แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวผมเล่น เออมึงตายไปเถอะไปเอ้ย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  แม่งตัวขวางลุงจริงๆเลย โอ้ยเอ้ยมันยังยังมีมีดขวางกูอีก We fly again เดี๋ยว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 ลุงลุงอย่ายกยกล้อยกล้อทำไมลุงลุงลุงอย่ายกล้อลุง ลุงลุง อะไรเนี่ย โอ้ย อะไรลุงวะเนี่ย มาโอ้โห ลุงสนุกกับการฆ่าคนจริงๆเลยนะลุงโอ้ headshot โอ้ my god มันสุดยอดมากเลยช็อตนี้โอ้ยขาดต่อย โอ้ยลุงเอาแต่นี้ลุงตายแล้วผมขยับไม่ได้แล้วเสียดายว่ะ ไงดีวะเนี่ยด่านนี้ผมจะผ่านไหมวะเนี่ยวันนี้ โอ้ย โอ้โหโหลุงมันสะใจ โอ้โหโห ซานต้าเวอร์ชันที่อะไรวะเนี่ยโอ้ไม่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 อ่า ผมขอเปลี่ยนด่าน นิดนึงผมกาก เล่นไม่ผ่านซะงั้น เอาด่านนี้นะครับ โยโอ้ โอ้เชิ โอ้เชิ อ้าวทำไมมันไม่กระโดดล่ะครับคุณ กระโดดสิครับคุณ อ๋อ เฮ้ยทำไม ทำไมผมกระโดดไม่ได้วะ เกิดอะไรขึ้นกับผม เฮ้ยทำไมผมกดกระโดดไม่ได้หรือว่ามัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้ my god เป็นไรไม่รู้เนี่ยผมผมแม่งงงเลยขอเปลี่ยนด่านนะครับ บี เอ็ม เอ็กซ์ Park โอ้ไม่ด่านนี้กูฝันร้ายอะไรเงี้ย The Hotel เย้ อ๋อหวัดดี หวัดดีครับเพื่อนร่วมห้อง โอ้ เพื่อนร่วมห้องกูแม่ง เฮ้ยกูทำเหี้ยอะไรกับเพื่อนร่วมห้องกูเนี่ย แล้วแล้วนี่กูถือเหี้ยอะไรอยู่วะเนี่ย <laughs> อะไรวะ <laughs> นี่เราถือเหี้ยอะไรอยู่ครับเนี่ย โอ้อ๋อ ลงมาแล้วเอาว่าไงลุง เอาถอยหลังครับถอยหลัง Where do you want to go อ๋อผมอยากไปนี่ครับห้องอาหารครับ กดครับกดกด โอเค go go มามาผมไปครับ ไปครับเอาไปด้วยครับอ่าว่าไงครับ เลี้ยงลูกเป็นไงบ้างครับเด็กกระโปรงอ่าสวัสดีเด็กกระโปรง เฮ้ยมึงลงดิวะเออ รีบอะไรของมันวะแม่ง อ๋อกินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อย งำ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  Today special โอ้ซุป pork meat banana ice โอ้ผมชอบ ผมชอบกล้วย ชอบกินกล้วย ผมชอบโอ้ผมกินด้วยเอ้า แม่งมาโผล่นี่ได้ไงวะ เอ้าเฮีย What the fuck หัวขาดตอนไหนวะเนี่ย เร็วจริงๆ โอเคครับ งั้นก็เทปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ